สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ และ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ก็มาต่อกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ กับเจ้า Spot Welding นะฮะหรือว่า Spot Welder นะครับ ก็ จาก คลิป เมื่อวานนะฮะหรือว่าคลิปก่อนหน้า ที่ได้ทำการ modify เพิ่มความแรงนะครับ ก็ คือมันแรงขึ้น แต่ว่า ทำให้ MOSFET นะครับ MOSFET ของเดิมช็อต ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน MOSFET ชุดใหม่นะฮะ และทีนี้ คือยังไม่ค่อยพอใจกับ ความแรงที่ได้นะฮะ คือการ modify ก็คือเพิ่ม C capacitor ระหว่างขา G กับขา S ของ MOSFET นะครับ ลองย้อนดูจากคลิปก่อนหน้านะฮะที่ผมใส่ ค่า 1 ไมโครฟารัดนะครับ มันก็แรงขึ้นนะฮะแรงขึ้นพอสมควรแต่ว่า มันยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับผมก็ได้ทำการเพิ่ม นะฮะตัวเก็บประจุขนานเข้าไปอีกตัวหนึ่ง นะครับมันก็คือเก็บประจุ2ตัวนี้นะฮะ ตอนแรกอะใส่ตัวเดียวนะฮะ1ไมโครฟารัด นะครับแต่ว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจก็ได้ทำการเพิ่มขนาน ค่า470 นาโนฟารัดเข้าไปตัวหนึ่ง นะครับมันก็จะกลายเป็น 1.47 ไมโครฟารัดนะฮะ นะครับมันก็แรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะในการเชื่อมก็แรงดีนะครับแรงดีมาก แต่ว่าแบตเตอรี่ที่ผมนำมาทดลองเนี่ยนะครับมันมีขนาดความจุแค่ 20 แอมป์ฮาวนะฮะผมก็ได้นำ เจ้าตัว Spot Welding ตัวนี้ไปทดสอบกับแบตเตอรี่80 แอมป์นะครับ ผลปรากฏว่ามันแรงมากๆนะฮะในการเชื่อม 1.5 มิล 2 มิลนี่เชื่อมได้สบายนะครับแต่ว่า ผลปรากฏว่าเชื่อมได้ไม่กี่ทีนะฮะ MOSFET ที่เปลี่ยนนะครับ ช็อตไปอีก5ตัวนะฮะ นี่นะครับ ก็คือมันแรงขึ้นแรงขึ้นจริงๆนะฮะอันนี้ได้ผลจริงแต่ว่า MOSFET ทนไม่ไหวนะครับ ช็อตไปอีก5ตัวผมก็เลยจัดการเปลี่ยน MOSFET ใหม่อีก5ตัวนะฮะ MOSFET เบอร์เนี้ยผมมีเยอะเลยนะครับมีค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีนี้ เปลี่ยน MOSFET ใหม่อีก5ตัวนะครับ ก็คือตอนเนี้ย C เนี่ย capacitor ที่ใส่ระหว่างขา G กับขา S ของ MOSFET นะค่ามันอยู่ที่ 1.47 ไมโครฟารัดก็คือค่าสูงขึ้นทำให้การเชื่อมแรงขึ้นนะครับแต่ MOSFET รับไม่ไหว ถ้าใช้กับแบตตัวเนี้ยไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าแบตมันเล็กนะครับค่า CCA มันไม่เยอะมากแต่ว่าถ้านำไปใช้กับแบต ที่มีค่า CCA สูง MOSFET ก็จะพังอีกนะครับ ผมก็ได้ทำการ modify เพิ่มเติมนะฮะในส่วนของ MOSFET นะครับ อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ เผื่อท่านใดอยากจะโมนะครับจากบอร์ด Mini Spot Welding ตอนนี้นะครับที่เดิมที่มี5 MOSFET นะฮะ อันนี้คือด้านบนบอร์ดนะครับ ผมก็ทำการ modify เพิ่มเข้าไปอีก5 MOSFET นะฮะ นี่นะครับ กลายเป็น Mini Spot Welding 10 MOSFET นะฮะ ก็คือ ด้านบนบอร์ดเนี่ยด้านเนี้ยนะฮะมันใส่ ได้แค่5 MOSFET นะครับผมทำการ modify นะฮะขูดลายปริ้นนะครับเพื่อที่จะบัดกรี MOSFET เพิ่มเข้าไป นะครับ ขูดในส่วนของลายปริ้นเนี่ยลายปริ้นมันจะเป็น PCB สีดำนะฮะ เราขูดออกเลยขูดจนถึงลายทองแดงนะครับ ขูดจนถึงลายทองแดงแล้วก็เอา MOSFET เนี่ยนะครับมาบัดกรีลงคือมันบัดกรีไม่ได้ฮะไม่ต้องใช้ hot air เป่า นะครับก็เอา hot air เป่าเพื่อยึด MOSFET นะฮะแล้วก็ขา S เนี่ยนะครับ เราก็ยึด กับขั้วลบนะฮะ คือมันจะพอดีเลยแหละแต่เราต้องขูดลายวงจรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมกลับทางอีกทางหนึ่ง นี่นะครับในส่วนของลายวงจรเนี่ยมันต้องขูด นี่นะครับในส่วนเนี้ยผมขูดลายวงจรเพื่อที่จะบัดกรีขา MOSFET นะครับในส่วนของตัวถัง MOSFET เนี่ยบริเวณที่เป็นแนวแถบยาวเนี่ยนะครับมันก็จะมีลายปริ้นอยู่ด้านล่างแต่ว่ามันเคลือบด้วย ไอตัวสีดำเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะก็ทำการขูดออกนะฮะเพื่อที่จะ บัดกรี ยึดตัว MOSFET ลงไปนะฮะ จุดนี้มันจะเป็นจุดทางด้าน output นะครับส่วน จุดนี้นะฮะ ที่เชื่อมขา MOSFET ขานี้จะเป็น ด้าน input ไฟลบนะครับ ส่วนในส่วนของขา gate นะฮะขา G ของ MOSFET ผมใช้ลวด จะเห็นลวดสีทองๆนี่นะฮะเป็นลวด อาบน้ำยานะครับคือเป็นลวดต่อลายวงจร มันเป็นลวดอาบน้ำยานะฮะ ก็เชื่อมขา G ของ MOSFET ทุกขาถึงกันนะฮะแล้วก็ เอาร้อยรูมันจะมีรูแผ่นปิ้นมันจะมีรูอยู่หน่อยนึงนะฮะ นะครับก็เอาร้อยรูลงไปทะลุขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับทะลุขึ้นมาฝั่งนี้ เพื่อที่จะไปบัดกรีกับ ตัว ต้านทานที่เป็นมาจากทรานซิสเตอร์ไดนะฮะตัวนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ก็บัดกรีตรงนี้นะฮะเพื่อให้ มันไปขับ MOSFET อีก5ตัวด้าน ล่างนะครับตอนนี้ MOSFET ก็เป็นทั้งหมด10ตัวนะฮะตัวละ160แอมป์นะครับก็เท่ากับว่ามันทน กระแสได้ถึง 1,600 แอมป์นะฮะ160 แอมป์คูณ10แต่จริงๆแล้วมันทนไม่ถึงหรอกเพราะตอนทำงานเนี่ยถ้าไม่มีอุณหภูมิ นะครับ ค่าความทนกระแสมันก็จะต่ำลงนะฮะ ใช้กับแบตลูกนี้ได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ลองไปใช้กับแบต80 แอมป์ก็ไม่มีปัญหาสามารถเชื่อมได้สบายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเชื่อมต่อเนื่อง นานๆ MOSFET ก็จะมีอุณหภูมิหน่อยนึงนะฮะก็จะมีอุณหภูมิ อุ่นๆขึ้นมาหน่อยนึงถ้านานๆก็อาจจะร้อนได้เหมือนกันนะครับ ดูนะฮะ10 MOSFET 1,600 แอมป์ นะครับแต่ว่ากระแสเชื่อมมันจ่ายได้เท่าไหร่ผมก็ยังไม่ทราบนะ เดี๋ยว ต้องยืมแคมมิเตอร์ของเพื่อนสมาชิกที่มันวัดกระแส inrush ได้ มาวัดดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดู หน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมประกอบเข้ากับแบตเตอรี่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาเชื่อมดูกัน อันนี้ต่อกับแบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้วนะฮะแบตลูกนี้มัน อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็แรงกว่าเดิมเพราะว่าได้ทำการ modify ในส่วนของ ตัว MOSFET แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวนี่เลยนะครับ จะเชื่อม นิกเกิลติดกับค้อนตัวนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่าค้อนเป็นสนิมด้วยเดี๋ยวลองดูนะฮะ เดี๋ยวลองดูที่ระดับที่1ก่อนนะครับ เชื่อม เดี๋ยวขออนุญาตไปรับ พัสดุสักครู่นะฮะ ครับมาดูกันต่อนะฮะ ก็อันนี้ระดับที่1นะครับจะเชื่อม แผ่นนิกเกิลอันนี้เป็นแผ่น 0.1 มิลนะครับผมสั่ง 0.15 มาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้นะฮะ ก็ไม่รู้ ก็เลยมีแค่ 0.1 มิลทดลองให้ดูนะครับไม่มีที่มันหนากว่านี้นะฮะก็ลอง 0.1 มิล นี่แหละนะครับ อันนี้ระดับ1นะครับ เชื่อมแล้วติดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู เกือบติดนะครับค้อนมันตัวค้อนมันเป็นสนิมเนาะนะฮะถ้าไม่เป็นสนิมอาจจะติดอยู่เดี๋ยวลองดูใหม่อีกทีนึงนะครับ อ๋อตัวค้อนมันเป็นสนิมนะฮะ มันเชื่อมไม่ติดเดี๋ยวเอา ตัวนี้ละกันนะครับตัวนี้เป็นแท่งสแตนเลสนะฮะ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับอันนี้เชื่อมระดับหนึ่งนะฮะ ติดแน่นเปี้ยเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่โอ้โหนี่นะครับ ลองดึงดู อันนี้ระดับหนึ่งนะครับเชื่อมสแตนอันนี้เป็นแท่งสแตนเลสนะฮะเชื่อมติดนะฮะไอตัวนิกเกิลติดอยู่ที่สแตนเลสนี่เลย เดี๋ยวลองดูระดับที่ระดับข้างระดับ2ไปเลยนะฮะไประดับที่3เลย เพราะว่าระดับ1เชื่อมติดระดับ2ระดับ3ก็ น่าจะติดอยู่แล้วแหละนะครับ ไประดับ4เลยดีกว่านะฮะเพราะว่าระดับ3ยังไงมันติดอยู่แล้วแหละนะครับลองระดับที่4เลย ครับอันนี้คือระดับที่4นะครับ ก็คือติดแน่นอนแน่นหนา นะฮะ ดึงไม่หลุด นี่นะครับฉีกยาวเลย อันนี้เป็นแผ่น 0.2 มิลนะฮะแต่เป็นแผ่นเก่าเดี๋ยวลองดูเชื่อมกับสแตนเลสนะครับ ติดเหมือนกันแต่ว่าติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวไว้ต้องลองของใหม่นะฮะของนิกเกิลใหม่ผมสั่งไปแล้วอันนี้มันเป็น นิกเกิลเก่านะครับก็เลยอาจจะเชื่อมไม่ดี นะครับ นี่นะครับเชื่อมครีมที่เป็นสนิมก็ติดนะฮะ แผ่น 0.1 มิลนะครับ นะครับก็โอเคนะครับแรงกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยนะฮะอันนี้ ขนาดลองกับแบตเตอรี่ ลูกเล็กนี่นะครับถ้าใช้กับแบตเตอรี่ ตัว 80 แอมป์นี่แรงกว่านี้อีก แรงกว่านี้พอสมควรเลยนะครับคือเชื่อม นิกเกิล 0.15 0.2 มิลได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยแบตลูกเนี้ยมันจะเชื่อม 0.2 มิลไม่ค่อยได้เชื่อมได้แต่ว่าติดไม่ดี นะครับเพราะว่า แบต CCA มันน้อยนะครับแล้วแบตมันเป็นแบตที่เริ่มเสื่อมแล้วด้วยนะฮะ นะครับเผื่อเอาไว้เป็นแนวทางนะฮะของท่านใดที่ มี แล้วมันเสียอยู่นะครับก็คือมันเสีย MOSFET ช็อตหรืออะไรก็ ส่วนใหญ่ ก็จะเสียแต่ MOSFET นะฮะที่เราใช้งานนะครับก็ลองดูลองหา MOSFET แบบนี้มาเปลี่ยนดูนะฮะเอาที่ทน กระแสได้ สูงๆหน่อยนึงนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่มันเสียแต่ MOSFET พวกไดพวก IC control มันไม่เสียนะฮะเสียแต่ MOSFET เราก็ลองเปลี่ยนดูนะฮะ แล้วก็ถ้าจะให้มันแรงขึ้นก็ modify เพิ่ม MOSFET ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็แรงขึ้นแน่นอนนะครับผม การันตีได้เลยเพราะว่า ผมทดสอบแล้วแรงแน่นอนนะฮะของเดิมๆมันไม่แรงนะครับ คือเดิมๆเนี่ยมันเชื่อมได้แค่ นิกเกิล 0.1 กับ 0.12 พอได้ถ้า 0.15 เชื่อมจะไม่ค่อยติดแล้วนะครับถ้า 0.2 เลิกคิดเลยที่จะเชื่อม ไอ้ เดิมๆของมันนะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยนะครับ เชื่อมได้ 0.1 0.12 0.15 0.2 ได้สบายแต่ 0.2 ต้องใช้แบตที่ใหญ่กว่านี้ นะครับ ตัวนี้เชื่อมไม่ค่อยติด 0.2 แต่ว่าใช้แบต 80 แอมป์นี่เชื่อมติดสบายเลยนะฮะ ก็ นะครับ คลิปนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับ เพื่อนสมาชิกที่ชอบทดลองนะฮะชอบ DIY ก็ลองไปทดสอบดูกัน นะครับ ก็มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ ประมาณ300กว่าบาทสำหรับบอร์ด mini spot welding นะครับ ซื้อมาทดลองก็ มันก็ได้ความรู้ด้วยนะฮะ ได้ความรู้ได้ใช้งานนะครับอันนี้ผมก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ spot แบต32650นะครับก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ spot ตอนนี้ modify ก็น่าจะโอเคแล้วแต่จริงๆผมอยากให้มันแรงกว่านี้นิดนึง นะครับก็ แต่ผมกลัวว่าถ้าเพิ่ม C มากขึ้นมันแรงขึ้นจริงแต่ MOSFET มันจะรับไม่ไหวอีกนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปหา MOSFET ถ้าเราได้ MOSFET ที่มันรับกระแสได้สัก200แอมป์ขึ้นไป MOSFET TO 220เนี่ยผมเห็นมันมี เบอร์ไหนสักเบอร์จำไม่ได้แล้วที่มันรับกระแสได้ถึง320แอมป์ก็มีนะครับถ้าได้เบอร์นั้นสัก10ตัวนี่ คงจะ คือเราเพิ่มค่า C ต้องสูง สบายๆเลยทีนี้เชื่อมกันแบบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ติดเลยนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว Spot Mini Spot Welding นะครับก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีเพิ่มเติมก็ในส่วนของ เอาไว้ตอน แพ็คแบต32650ก็แล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะสั่งหัวที่มันเป็นหัวคู่มาทดลองดูนะฮะหัวที่มันเป็นก็เรียกว่า มือจับนะฮะที่มีมือจับกด คู่กันนะครับ แต่ว่าก็คงไม่มีคลิปอะไรเพิ่มเติมแล้วเกี่ยวกับตัวนี้นะฮะก็อันนี้ก็ modify ถือว่า มันใช้ได้แล้วแหละนะครับก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วถ้าจะมีเพิ่มเติมก็อาจจะเปลี่ยนในส่วนของ MOSFET เป็นเบอร์อื่นนะครับแต่ว่าต้องรอให้ชุดนี้พังก่อนนะฮะแต่ว่าก็ถ้าเปลี่ยนก็คงไม่ทำคลิป นะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ